สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผม Chinchatchat นะครับ จะมาพบกับ
A short journey.
การใช้ลำดับการ combo เออเรียก combo ไม่ได้ละ เรียกว่า step ดีกว่าครับ ลำดับการใช้ของ skill ของ Monkey King ครับ เพราะว่าเนื่องจากหลังจากอัพ patch ครั้งล่าสุดเนี่ย มันไม่เหลืออะไรแล้ว <laughs> combo กลางอากาศไม่ได้แล้วนะครับ ก็เพราะฉะนั้นก็เหลือแค่เป็นแค่ลำดับการใช้ skill เฉยๆ ซึ่งคิดว่าเพื่อนๆ ส่วนใหญ่ก็คงจะรู้กันอยู่แล้ว แต่ก็นะ basic สำหรับผู้ที่ยังไม่รู้นะครับ รู้แล้วก็ไม่เป็นไร ก็
Easily done.
โอเค เริ่มมาเลยดีกว่า เริ่มมานะครับ
Right away.
ก่อนอื่นเรา Q ครับ แล้ว Q ที E W W
On my way.
เรียบร้อยครับสำหรับ step <laughs> หลังจากการ patch ของเกม HON ที่ทำให้ combo กลางอากาศแม่งหายไปแล้ว สิ่งที่ผมทำทั้งหมดแม่งก็ศูนย์เปล่า แต่เอาเถอะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ